มุนขอจ่ายทีเดียว2ทีอะลุงว่าน่าจะได้อยู่ถ้าจ่ายด้วยวายเริ่ม โอเคว่าไป1แล้วจ่ายมา big win แรกมาเลยจ้าเป็นรองเท้ากับเลก้า อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นนะจ๊ะก็วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งเกมโปรของลุงอีกแล้ว Circus Delight ช่วงนี้บอกเลยว่ามือกำลังขึ้นได้รัวๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือฝันร้ายเลยนะเดือนที่แล้วเนี่ยลุงบอกเลยว่ายับยับแบบยับยับยับ อ่ะโอเคเอาว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไอ้ช่วงนี้มันหน่วงหน่วงกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ายังหน่วงนะยังไม่ลื่นขนาดนั้นแต่ก็ดีขึ้นมากละอ่ะมาเราลองมาดูกันว่า ไอพอมันไม่ได้หน่วงขนาดคราวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยวายแนวตั้งไม่ได้ใช้เนี่ยก่อนหน้านี้นี่แทบไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เนี่ยจะเป็นภาพอย่างเงี้ยตลอดการคือคลิปหนึ่งแม่งนานเพราะแม่งหมุนนานอย่างนี้แหละอันนี้คราวที่แล้วคือลุงตั้งชื่อเลยนะว่าเป็นการหมุนแบบ แทบหลับ อันนี้เกือบหลับแทนแล้วกันคือมันดีขึ้นนะแต่ยังดีไม่หมดนะทุนเรามา 17K นะกำไรจากคราวที่แล้วที่ไปเล่น Lucky Neko มาเข้า free game เร็วก็เลยโชคดีหน่อยจริงๆ Lucky Neko แม่งเข้า free game ยากนะอ่ะเรามาดูเกมนี้กันเกมนี้เนี่ยล่าสุดที่ลุงเล่นไปก็คือเหมือนไม่เข้า free game มั้ง จำไม่ได้แล้วน่าจะนานแล้วแหละกลับมาซ้ำหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวตามสูตรนะจบเกมนี้เดี๋ยวไปต่อ Bikini Paradise กันเลย นะ ไปลุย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  ลื่นๆขอลื่นๆโอ้ยตอนแรกมองผิดนึกว่า bet 15 บาทตกใจหมด ขอเข้า free game นะเกมนี้แต่จริงๆ พอมันวายจ่ายด้วยวายแล้วคูณ2เนี่ยมันลุ้นข้างนอกได้อยู่นะลุ้นการแบบ big win ข้างนอกได้อยู่ก็หวังว่าจะมีแบบนั้นไม่ต้องเข้า free game ก็ได้ตอนนี้เราลงไปแล้ว 2,000 นะจ๊ะ เกมนี้คือ เวลากินเนี่ยมันกินโหดนะลุงบอกเลยแต่เวลาจ่ายถ้ามันจ่ายแบบเข้า free game แล้วมันจ่ายด้วยวายเนี่ยถือว่าเอาเรื่องลุงเคยแบบ สถิติแตกไปรอบหนึ่งนะคือแม่งสุดยอดมากตอนนั้นยังจำได้เลยตั้งแต่ทำคลิปแรกๆเลยนะตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วก็ยังเป็นทุนให้เอามาเล่นต่อได้แต่อย่างที่บอกนะเดือนที่เราโดนเป็นหนักมาก เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้บอกโดนไป2อันนี้โดนไป4แล้ว รวดเร็วมาก ทำไมแววหมดมันมาวะ เออ เน้นๆ โอ้ยแม่งอ่ะไปหมุนเอง อ่ะจ่ายด้วยวาย360นี่บอก วายจ่ายแล้วมันจะคูณ2นะก็ big win ข้างนอกได้ชิวๆเลยถ้ามีวายหลายตัวเป็นกล้อง อันนี้ก็ bet ไปตามที่ทุนที่เรามีนะลุงบอกไปตลอดทุกครั้งทุกคลิปนะว่า ไม่ต้องดูไม่ต้องไป bet ตามที่ลุง bet ก็ได้แต่ไป bet เท่าที่ตัวเองไหวเท่านั้นก็พอแล้วนะเล่นตามที่ตัวเองพอได้สนุกเพราะว่าจริงๆลุงก็ไม่ได้ มาเล่นเกมนี้เพื่อหวังรวยนะ คือบอกตรงว่าด้วยความที่มันเป็นเกมสล็อตอะมันเป็นเกมที่เกิดมาทำเพื่อ กินเงินเราอยู่แล้วอันนี้โดยธรรมชาติคือเราอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้มันคือการพนัน เกมแบบเกมเดิมพันเกมการพนันชนิดหนึ่ง นะดังนั้นก็เล่นอย่างระมัดระวังนะจ้าแล้ว big win ไปเลยไฟว่าคาย 3,360 โอเคชูใจขึ้นมานิดนึง หมุนนานแม่งเลยแล้วกันปล่อยให้กูชมไม่ได้ ขอเข้า free game หน่อยขอเข้า free game เร็ว free game สำคัญนะเกมนี้พอเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ตัวคูณเพิ่มแล้วก็เท่าวายจ่ายก็คูณ2เข้าไปอีกมันก็จะคูณคูณคูณทวีคูณเข้าไปอย่างน้อยขอสักคูณ5กำลังดี เฮ้ย มันมีคูณ5มีดิเฮ้ยโอ้ยไม่ได้เล่นนานจัดเลยนะดูดิลืมไปหมดละ ไป เส้นทางทำไมรู้สึกอย่างหนทาง มันไม่ค่อยยาวไกลเท่าไหร่เลยวะ เนี่ยเวลามันหน่วงเยอะๆเนี่ยลุงส่วนใหญ่ลุงจะเสียนะเดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ยังอยู่หน่วงแบบรับได้อะมันจะมีแบบที่บอกไปไงคือก่อนหน้านี้แม่งหน่วงแบบรับไม่ได้เลยแบบจะหลับอะทีนึงอะเนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดไม่มีตึ๊ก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 รัวๆแบบเมื่อกี้นะ ไม่จ่าย อีตัวลิงนะเมื่อกี้ที่ลุงพูดถึง โอเคมาแล้วมาแล้วโอเค โอเคโอ้ อุ้ยนึกว่าเข้าเอาละครับเรารัวแล้วครับตอนนี้ลุงกดค้างแล้วนะ ลุงกดค้างไปเลยเร่ง speed อยากเข้า free game โอ้โหมาดักคัด เลข9คือเพิ่งไปรู้มาว่าไอฉึกฉึกอ่ะลุงเรียกว่าแล้วเข้า free game ฉึกฉึกไปทีเราโดนไปครึ่งหนึ่งเกินครึ่งโดนไป10,000เลยนะ ขวาผ่านตลอดอยู่แล้ว แล้วเป็น น้อยสุดเลยจ้าขวาผ่านตลอดคูณ2ได้ปะล่ะ คูณ5โอเคยังถือว่ารับได้8หมุนขอจ่ายทีเดียว2ทีอะลุงว่าน่าจะได้อยู่ถ้าจ่ายด้วยไวเริ่ม โอเคว่าไป1แล้วจ่ายมา big win แรกมาเลยจ้าเป็นรองเท้ากับเลข9นะทุกคน3,600มาก่อนเลยเรายังตามอยู่นะเรายังตามอยู่ โอเคจ่ายเพิ่มไป เนี่ยถ้ามันมีวายแล้วมาจะแม่งถ้าได้สัก12หมุนลุงว่ากำลังโอเคเลยนะ อันนี้มันได้หมุนน้อยไปหน่อยเนี่ยคือ เกมที่ค่าอุ้ยวายมาเป็นแถวงั้นแล้วเล็กเรียบร้อย ไปต่อได้ปะ อยากไปต่อวะ bet 200ไปเลย ลุย ไม่สนละ แม่งหมดก็หมดเวน เจอกูแน่ โอเค 1,200โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมต้องได้แค่8หมุนวะโคตรเซ็งเลยเอาจริง 9ขอรอบแก้ตัวได้ไหมมีรอบแก้ตัวให้ไหม PG ขอรอบแก้ตัวหน่อย ฮึบ โอ้ มาเราเน้นๆตอนนี้1 free game มันจะไปพออะไรแต่อย่างที่บอกนะจริงๆอ่ะลุงเตรียมใจไว้แล้วนะคืออาถรรพ์ลุงเนี่ยแม่งแรงจริงไอการจะเล่น free game ครั้งที่2เนี่ยแม่งยากเสมอคือแบบไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วไม่จ่ายนะแม่งไม่เข้าอันนี้คือประเด็น คือถ้าเข้าไปแล้วแม่งไม่จ่ายนั่นอีกเรื่องแต่เนี้ยแม่งไม่เข้า อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะได้เล่น free game อีกครั้งหนึ่งไหม เอ้า แล้ว bet 200เพิ่มอ่ะเรามาได้แก้ตัวเมื่อกี้ขวาอ่ะลุงให้มันแก้ตัวอีกทีหนึ่ง อ่ะตรงกลาง2โอ้โหหนักเลยอันนี้หนัก แม่ง โอ้โห เศร้าเลยวะ แม่งคูณ4เมื่อกี้ก็ไม่จ่ายอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าคูณ2แล้วคูณแค่2แล้ววายมันมาบ่อยอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ลุงว่าแม่งก็ยากอ่ะจะกลับมา โอ้โหดูลองคิดถ้าคูณ5จะหนักขนาดไหน อ่ะ3หมุน ให้ปะล่ะให้ก็เอา โอ้โหไม่ได้อ่ะ3หมุนสุดท้าย2หมุนสุดท้าย ว่าวไป1เดี๋ยวมันต้องมีว่าวอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะทุกคน โอ้โห เศร้าเลย หมุนสุดท้ายครับแล้วก็เป็นมาดาคัส 8,000 กลับมาทุนปะวะใช่ปะ เออได้มา 1,000โอ้เล่นตั้งนานอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ขาดทุนก็ถือว่าดีแล้วนะอ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเกมหน้าเราไปเล่น Bikini Paradise กันต่อก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กันไว้ด้วยนะคอมเมนต์มาคุยกันได้ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่ ไปละเจอกัน